ท่านนายกรายงานสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ใช้รถขุดตักซึ่งเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบก ครับเข้าไปยิงขยะที่ไฟยังคุอยู่เนี่ยขึ้นมาแล้วก็กดให้จมน้ำ
กดให้จมน้ำนะครับ
ขึ้นแล้วเนี่ยอีกสิบห้าทีใครนี่ตั้งเลยเอารอเลยเราอยู่ตรงไหน
นี้ครับเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี สี่สิบ ไร่ครับ แล้วก็ในจังหวัดสกลนครแวดล้อมกระทรวงเกษตรโดยกรมชลประทานครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับกระทรวงมหาดไทยทั้งหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนของกรมที่เกี่ยวข้องทุกกรมของมหาดไทยนะครับ มีการบูรณะครับขณะนี้สถานการณ์ยุติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่เนื่องจากพื้นที่ที่อุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับหลังจากนั้นท่านได้เปิดการประชุมแล้วทั้งสองฉบับนะครับโดยตั้งแต่ในส่วนของพรบในเรื่องของการจัดการขยะและความปลอดภัยนะครับ